สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงิน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2562 ค่ะ สำหรับท่านที่ถามมาว่าให้ดูจากลัคนาหรือราศีดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ถ้าทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปนำมาประกอบกัน หรือว่าถ้าคลิปไหนมันมีแนวโน้มตรงกว่ากันก็ยึดแบบนั้นเป็นหลักเลยก็ได้ สำหรับท่านที่ถามว่าหาลัคนาไม่ทราบลัคนาแต่ว่าทราบเวลาเกิดที่แน่นอนเนี่ยคุณสามารถที่จะหาลัคนาของคุณเองได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ โดยการพิมพ์เข้าไปใน Google พิมพ์ว่าหาลัคนา แบบโหราศาสตร์ไทยแล้วมันก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้คุณได้เลือกก็ลองเลือกสักเว็บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปกรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดของคุณเวลาเกิดที่แน่นอนแล้วก็จังหวัดเกิด แบบนี้เนี่ยคุณก็ให้ เว็บเนี่ยมันประมวลผลแล้วเขาก็จะหาลัคนาเกิดมาให้คุณ คุณก็ได้ทราบลัคนาของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะถึงคำทำนายตรงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนว่าเกดรับดูดวงส่วนตัวแล้วก็รับสอน ทำนายไพ่ยิปซีแบบมีค่าครูนะคะ ยังไงถ้าเกิดสนใจรายละเอียดติดต่อมาได้นะคะ inbox มาที่ Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก LINE มาก็ได้ ลิงก์ของ Facebook กับ LINE ID เกดแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ มาถึงคำทำนายกันเลยนะคะ บอกข่าวดีก่อนเลยว่าเดือนนี้ชาวสิงห์การเงินของคุณ ปังมากๆ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นไพ่10 เหรียญซึ่งเป็นไพ่อยู่ในตำแหน่ง ที่ 10 นะคะ เป็นตำแหน่งสรุปก็คือตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่สำคัญ แล้วก็จะครอบคลุมของคุณเอาไว้ทั้งเดือน ครอบคลุมชีวิตของคุณเอาไว้ทั้งเดือน นั่นแปลว่าในช่วงเดือนนี้การเงินค่อนข้างจะโฟลว์มีหลายคนที่มีโอกาสได้รับเงินก้อน หรือว่าจะได้รับเงินจากการทำงาน ได้รับเงินโบนัส หรือได้รับเงินปันผลจากอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันแช่มชื่น ชุ่มชื่นหัวใจทางด้านการเงินเสียเหลือเกินนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจริงๆแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วในช่วงนี้ด้วยไพ่9เหรียญ แต่คุณก็อยากมีมากขึ้น อยากจะมีเพิ่มนะคะ คนที่ยังมีหนี้สินหลายคนอาจจะปลดหนี้ได้ในช่วงเดือนนี้ หรือบางคนถ้าหนี้มันเพิ่มพูนมากๆ คือพื้นดวงการเงินของคุณมันแย่ มันไม่ดีมากๆเนี่ย อย่างน้อยถึงแม้ว่าเดือนนี้จะปลดหนี้ไม่ได้ แต่ก็มีแนวโน้มที่คุณจะหายใจหายคอได้คล่องมากขึ้น มันมีเงินอะไรเข้ามาพิเศษพิเศษนะคะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ชีวิตทางด้านการเงินเนี่ยมันสบายตัวสบายใจมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าคนสิงห์หลายๆคนอาจจะ ขยันแล้วก็ทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ มีเรื่องของงานเยอะงานหนักเข้ามา ตรงนี้เนี่ยมองว่า คนชาวสิงห์โดยส่วนใหญ่อะไม่ได้กลัวงานหนักหรอก เพราะชาวสิงห์เป็นคนที่เป็นคนธาตุไฟ แล้วก็ชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดเวลา งานหนักไม่กลัว แต่กลัวงานหนักแล้วไม่ได้เงิน แต่ว่าเดือนนี้งานหนักแล้วก็ได้เงิน ดังนั้นถือเป็นนิมิตหมายอันดี การเงินปังมากนะคะ ทีนี้มาเรื่องของการงานเกริ่นไปแล้วว่ามันอาจจะมีงานพิเศษอะไรเพิ่มขึ้น ชาวสิงห์อาจจะทำงานเยอะหน่อยในช่วงเดือนนี้ นะคะ มันมีไพ่ เดี๋ยวบอกก่อน หน้าไพ่นี่สวยมากเลย มันมีทั้งไพ่10ถ้วย 10ไม้เท้า แล้วก็10เหรียญ แบบเนี้ยขึ้นมาในตำแหน่งของอนาคต ก็ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสำคัญในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มองว่าคุณจะมีงานหนักก็จริง แต่มันเป็นการหนักที่คุณรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำ เต็มใจที่จะทำมัน งานเยอะก็จริงอาจจะมีทั้งงานประจำ แล้วก็มีทั้งงานพิเศษ งานเสริม งานรายได้เสริม หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็อาจจะมี กิจการของคุณ แล้วคุณก็จะมีกระจุกกระจิกรายได้เสริมอะไรอย่างอื่นนะคะ คือมันดูมันมีงานหลักงานเสริมอะไรเข้ามา แล้วก็ ดูทำแล้วมีความสุข ดูทำแล้วมันมีความสุข ความ พอใจ ในงานนั้น แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกเตือนไว้ก่อนว่า พอมาฟังตรงนี้แล้วก็เลยมีความคาดหวังเอาไว้สูงกับในเรื่องของ การเงินหรือหน้าที่การงานอะไรบางอย่าง ความก้าวหน้าอะไรบางอย่าง ยังไงเสียก็มีไพ่5ถ้วย ซึ่งเป็นไพ่ของความผิดหวังเข้ามาด้วย ดังนั้นอย่าไปตั้งความหวังเอาไว้เยอะ เอาเป็นว่าเรามีความสุขกับการทำงาน แล้วการงานที่เราทำเนี่ยมันให้ผลตอบแทนที่ดีระดับหนึ่งเลย เอาแค่นี้พอ แต่ถ้าไปมองในเรื่องของความก้าวหน้า การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือความโด่งดังที่มากยิ่งขึ้นไปอีก หรือมีอยู่แล้วกิจการ2สาขาอยากที่จะมีสาขาที่3 4 5คืออันเนี้ยมันไกลเกินฝันไป เอาแค่ณปัจจุบันนี้ก่อนเนี่ย ที่ทุกปัจจุบันเนี้ยงานมันหนัก แต่ความก้าวหน้ามันอาจจะยังไม่มานะ หรือการขยับขยายกิจการมันอาจจะยังไม่ได้มาเยอะๆในขณะนี้นะ แต่ว่ามันมองดูแล้วมันมีแนวโน้มนะคะ เพียงแต่ว่ามันยังมาไม่ถึง ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาก็มีนะ ไม่ใช่ว่าจะดี smooth ไปซะหมดนะคะ ต้องเตรียมใจนิดนึง เพราะว่าตัวไพ่ของคุณเองเนี่ย ก็ได้ไพ่9ไม้เท้าตัวตนของคุณเนี่ย ดังนั้นมันอาจจะมีเรื่องราวของปัญหาจุกจิกเดิมๆน่าเบื่อน่าเบื่อในเรื่องของการทำงานเข้ามา คือปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาคอขาดบาดตาย แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ด้วย แล้วมันก็เป็นปัญหาที่คุณเคยเจอมาแล้วด้วย คุณรู้แล้วด้วยว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร เพียงแต่ว่ามันเบื่อหน่ายอะที่เอาปัญหานี้อีกแล้วเหรอ กลับมาอีกแล้วเหรอ แบบนี้มากกว่าเป็นความรู้สึกนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากนัก แล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณได้ไพ่ Justice เป็นไพ่ของความยุติธรรม ดังนั้นถ้าคุณขยันทำงาน คุณทำงานหนัก คุณก็ได้เงินเยอะนะคะ ความยุติธรรมคือคุณทำอะไรคุณได้อย่างนั้นนะ ถ้าคุณขี้เกียจ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว อย่างที่บอกไปชาวสิงห์ไม่น่าจะขี้เกียจ แต่ถ้ามีชาวสิงห์บางคนที่ไม่ใช่สิงห์แท้ๆ อาจจะมีสิงห์แล้วก็มีธาตุอื่นราศีอื่นมาเจือปน อาจจะขี้เกียจ คุณก็จะได้เงินตาม ตามความสามารถตามความขยันของคุณนะคะ ถ้าอยากจะปังในเรื่องการเงินก็ต้องทำงานเยอะๆ ทำงานมากๆ ทำงานหนักๆนะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินเยอะๆ ตามกำลังที่คุณทำงานลงไปเลย ส่วนในเรื่องของความชิลๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงเดือนนี้มันอาจจะไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ มันอาจจะมีงานเยอะนะ มันมีไพ่ของความชิลๆอยู่ในตำแหน่งอดีต แต่ช่วงเดือนนี้ อาจจะมีความรู้สึกว่าไอชีวิตที่มันชิลๆชีวิตช่วงหลังปีใหม่ หรือช่วงปีใหม่ที่มันหยุดพักผ่อนเนี่ยมันผ่านไปแล้ว ตอนนี้ต้องกลับมาลุยงานแล้วนะคะ แต่คุณก็ไม่กลัวนะ เพราะว่าบุคลิกภาพของคุณ ได้ไพ่อัศวินถือดาบเป็นไพ่ของคนลุยงาน พร้อมที่จะลุยงานตราบใดที่งานนั้นมันนำการเงินเข้ามาสู่คุณ คุณพร้อมทำทุกอย่างล่ะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดูดีดูมี activity ดูมีอะไรทำ ไอ้เรื่องงานปัญหาจุกจิกจุกจิกน่าเบื่อน่าเบื่ออันนั้นก็ คือก็คิดซะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่เรารู้แล้วล่ะว่ามันจะต้องแก้ยังไงคิดอย่างนี้ไปก็แล้วกันแล้วก็แก้มันไปนะคะ มีไพ่อีกใบหนึ่งที่อยากจะขอเตือนในเรื่องของสุขภาพเพราะว่ามีไพ่สี่ดาบ มองว่าบางทีคุณอาจจะลุยงานหนักไปหน่อยหักโหมไปหน่อย เห็นเงินเยอะแล้วก็ไม่หยุดทำงานเลยไปหน่อยก็เลยคือมีแนวโน้มว่าจะได้เงินเยอะก็เลยโอ้โหทำงานใหญ่เลยนะคะตรงนี้อยากให้พักผ่อนด้วยแบ่งเวลาให้ถูกต้องมีเวลาที่จะทำงานก็ทำงานในเวลาที่เลิกงานก็ขอให้เลิกงานอย่างจริงจังไม่ใช่เอางานหอบกลับมาที่บ้านหรือว่าเวลาพักผ่อนเวลาส่วนตัวก็อย่าเอางานมาทำดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะไพ่สี่ดาบนี่เป็นไพ่ของการบางทีอาจจะต้องเดินเข้าออกโรงพยาบาลมีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีการผ่าตัดเล็ก ถ้าใครอยากจะแก้เคล็ดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือคุณรักษาสุขภาพออกกำลังกายแบ่งเวลาให้ถูกต้องงานคืองานพักคือพัก แล้วก็ ทานอาหารอะไรอันนี้คือเป็นเรื่องปกติที่คุณต้องทราบนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะแก้เคล็ดในเรื่องของ ทางด้านจิตใจถ้าเชื่อนะคะก็อยากให้สวดมนต์ไหว้พระทุกคืนในช่วงเดือนนี้เพื่อที่จะทำให้จิตใจมันปลอดโปร่งโล่งสบายก่อนนอนนะคะแล้วก็จะได้นอนหลับอย่างสบายพักผ่อนได้เต็มที่เช้าวันรุ่งขึ้นจะได้มีพละกำลังที่จะลุยงานใหม่ๆหรือถ้าใครที่มีเวลามากพอนะคะอยากจะไปทำบุญก็ไปทำบุญลงศพก็ได้นะคะสำหรับไปทำบุญที่วัดก็ได้สำหรับชาวพุทธหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่เป็นชาวพุทธคุณก็ไปทำบุญในแบบของศาสนาของคุณหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือไปเจาะเลือด โดยการบริจาคเลือดก็ได้หรือว่าคุณไปตรวจร่างกายแล้วก็ให้เลือดออกก็ได้เป็นการแก้เคล็ดอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทำเลยคือแบ่งเวลาให้ถูกต้องในเรื่องของการงานก็งานถึงเวลาพักผ่อนก็อย่าลืมพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยและนี่ก็คือทั้งหมดค่ะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการมีความสุขในการใช้เงินในการเก็บเงินในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ